สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมา test หุ่นใหม่ Lynx กับปืนต่างๆกัน <laughs> ลองปืนเล่นหลายระยะดูครับผม จากอันนี้เลย ปืนอันแรกครับผม ปืนฮาวังเจ้ระยะ 800 เมตรนะ แล้วลดลงมาหน่อยดีเครครับ 600 เมตร ลดลงมาอีกพันเจอร์ครับ 500 เมตร ลดไปนิดนึงเป็น Redeemer ครับผม 350 และสุดท้ายครับผมใกล้สุดก็คือลำโพงระยะ 200 เมตรสำหรับไอ้ปืนฉมวกผมลงไปแล้วเมื่อวาน ก็เลยไม่ได้เอามารวมกันในเซตนี้นะ โอเคกันเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้า Lynx เนี่ยมันจะ work หรือยังมันจะทำความเร็วได้ขนาดไหนและ skill ของมันครับผม Executioner เวลาศัตรูถึงเกณฑ์เนี่ยแล้วเรายิง skill ของเราไปโดนปุ๊บจะตายเลย จะ work หรือเปล่าครับผม ไปดูกันเลย ว้าวโอเคครับผมเปิดด้วยฮวังเจครับเปิดมาก็โดนไปหนึ่งแต้ม ไม่เป็นไรเรามาลอง test หุ่นกับอาวุธต่างๆ โอ้โหจวนเลยบ้าล่ะจวนเลยบ้า <laughs> ขึ้นมาโผล่หัวมาโดนเลย เอาตัวไหนดีเอ่ย ไปครับผม เดี๋ยวเรา skill ก่อนเรา skill ก่อน พอ skill มาเราก็จะไปซ่าได้นิดนึง6 วินาทีอ่ะ เฮ้ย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  โอ้โห แน่แน่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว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 เฮ้ยเอาจริงดิเอาจริงดิ <laughs> เอาแบบนั้นเลยเหรอเอานั้นเลยเหรอสไตเดอร์เฮ้ยโดนล็อก สวยแล้วครับผมโอเคติดล้าไปก่อนครับ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะติดล้าอยู่ไม่ใช่หรอ หุยงั้นเอานี่ครับผม มา จะรอดไหมเนี่ย ไปไหนดีเฮ้ยมีโลกิเหรอวะ เฮ้ยมันแดดแดดในนี่ Nether เลย เฮ้ยโดน EP จากใครวะ เสร็จไปครับเรียบร้อย เฮ้ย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 หายตัวหายตัว เสร็จไปตัวหนึ่งโอ้เฮ้ยปืนนี้มันดีกว่าเปล่าวะเนี่ยปืนนี้มันเริ่มดีขึ้นเปล่าวะ อ๋อนี่ไอ้นี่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 แมงป่องใช้ฉมวก โอเคเปิดตาทิพย์เปิดตาทิพย์เปิดทำไม ไม่ทันการแล้วไอ้หนูไม่ทันการเราไปแล้วครับผมซ่ามากไม่ได้นะเดี๋ยวไอ้แมงป่องมันมาแล้วเนี่ยแมงป่องมันมาแล้วแน่ๆเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันแดงๆมันระแวงไปหมดนะ เฮ้ยนี่ตัวอะไรวะโลกีโอ้โห <laughs> เพื่อนเราก็หัวร้อนนะเพื่อนเราหัวร้อนเนี่ยแต่มาช่างมันช่างมันบ่อยไปครับผม มันมากวนเฉยๆแหละมันก็มาขำๆมันเนาะ โอเคครับไปกัน แน่แน่แน่โอ้โหมาแดดแดดแดด เสร็จไปเดล่วง <laughs> รู้จักพี่น้อยไปซะแล้ว เอานี่ก่อนเลยครับผม ฉมวกฉมวกฉมวก ว้าวว้าวว้าว7 6 5 4เอเลบัสครับเอเลบัส3 2 1ไปครับ มา เสร็จนะเสร็จนะ เฮ้ยยิงไม่โดนเหรอวะ เฮ้ยหมอมาหมอมา เอาแล้วดูข้างหลังไงข้างหลังไง <laughs> ยิงอะไรเรา เป็นเราหายตัวแล้วครับปั๊บ มาจ้า เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะแมงปองแมงปองแมงปองสวยแล้วโอ้ โห ไม่ติดล้าอีกไม่ติดล้าอีกน่ะล่วงเลย ดูฝั่งนี้กันอยู่กันโยโคตรเยอะเลยว่ะโอเคครับผมเราเอาระยะกลางๆ พันเชอร์ครับ โอเคอันนี้ไม่ได้ใส่โมดูลเร่งความเร็วอ่ะดิดูดิ ตุ้มเตี้ยมเลย ไปครับผม คือนิดเดียวเรียบร้อยไป เฮ้ยไททันมาครับ เราก็แอบก่อนดิ3 2 1ว้าว6 5 4 3 2เฮ้ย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  โอ้ยหลบก่อนเลยครับ นั่นไง นะตัวแดงตัวแดงโอเคขอบคุณมากครับผม ช่วยทำให้เราแบบอยู่รอดได้นิดนึงนะ เวอร์เวอร์เสร็จเลย <laughs> จ่อขนาดนี้บ้าบอ แล้วสุดท้ายเราเอา นี่ครับผม Redeemer แล้วกันนะ เพราะว่ามันก็ดูไกลกว่าลำโพงนิดนึง <laughs> โอเค จ้าจ้าจ้า มันก็ ใช้ได้เนาะปืนไอ้พวกนี้เนาะ อุ้ยมีตาทิพย์ด้วยมีตาทิพย์ด้วย สวยแล้วครับผม ยากนะเพราะว่ามันเร็วไงและปืนนี่มันโคตรยิงช้า เฮ้ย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  เฮ้ย เด้งขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอ ว้าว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  เดี๋ยว reload ก่อนครับผม โอเคครับผมกลับมาใหม่ได้เว้ยเฮ้ยแล้วดูดิ เรียบร้อยไปครับ โอ้โหคือเฮ้ยยังรอดได้ไงวะเนี่ยคืองงนะ งงนะ 4 2โอเคตัวแดงครับ เดี๋ยวเรา reload กระสุนแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเราหาตัวนี่ชาลังก้า โอ้ โหยิงมันว่ะยิงมันว่ะเฮ้ยตัวแดงอีกแล้ว โหแล้วแบบเฮ้ยเพื่อนเราหลุดหมดเลยเหรอ หลุดกันหมดเลยเหรอวะ เปลี่ยนเป้าอีกดูดิ โอ้โห โอ้โห ว้าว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 มา เสร็จก่อนว่ะ คือเพื่อนเราแม่งหลุดหมดเลยเว้ย งั้นเราเอานี่ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บนิดเดียว ว้าว 3 2 1เรียบร้อยไป เรียบร้อยแล้ว Slayer ไงเม่งเม่งเลยเม่งเม่งเลย เปิดด้วย Lynx ชวังเจครับผม deathmatch มันต้องงี้แหละ <laughs> โอ้นี่ฮะที่เกราะของเราเจ๋งเป้งว่ะ เอา นู่นเดี๋ยวแดดไปแดดมาแดดไปแดดมานี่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 เอาโอ้ยตัวไหนสักตัวสักตัวไหมสักตัวไหม โอ้ หายหมดเลยหายหมดเลย ตะกี้ยังอยู่กันเต็มหมดเลย นี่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 ครับ โอ้มิโลมิโล แองเกลอร์แองเกลอร์โอเคครับผม skill ลุงไป นี่ใกล้แล้วใกล้ถึงขีดแล้วใกล้ถึงขีดแล้วใกล้ถึงขีดแล้วเฮ้ยไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะ ว้าวโอเคครับ skill ลงหมดแล้วครับผม เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีแต่ศัตรูอะเพื่อนเราไปไหนหมดวะ ว้าว โอ้เพื่อนเราไปแอบอยู่ด้วยความหวาดกลัว <laughs> มา เฮ้ย Angler ว่ะ โอ้โหแล้วปืนระยะเท่ากันด้วยนะ ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลย เฮ้ยอย่าบังอย่าบังอย่าบังเรียบร้อยครับ ว้าว ไปกันครับผม เราจะตัวไหนดีเนี่ยอยู่ไกลๆแค่นั้นเลย เฮ้ยนี่ไอแมงปองไอแมงปอง ว้าวไปครับ โอ้โห มาจ้า มาจ้า หายตัวอีกแล้วครับผม เฮ้ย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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอ่ะหลบไม่ได้ติดโหไม่ใช่ทางหลบทางนี้อ่ะหายตัวแล้วครับผม นี้ก่อนแล้วกันครับ เรียบร้อยไป คือเซราฟบิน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 ใช่ไหม มันเกิดแน่นอนนั่นไง อยู่ก่อนครับ3 2 1หายตัวแล้วหายตัวไม่ทันแล้ว <laughs> งั้นเราเอา Puncher แล้วกันครับผม ระยะน่าจะกำลังพอดี ว้าวหลบก่อนจ้า มือฉมวกเราเฮ้ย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  เรียบร้อยไปโอ้โหนี่ดูฉมวกใกล้ๆดิ โอ้โหทิ่มแทงมาก ว้าว มันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เพื่อนเราล่วงมาแล้วปืนฉมวกเพื่อนเราล่วงมาแล้ว เฮ้ยนิดเดียวถูไม่ตายนิดเดียว มาครับ เรียบร้อยไปเรียบร้อยไปเฮ้ยเฮ้ย Puncher โอ้โหแรงมากแรงมากเลยแรงมากเลย มาครับผม วาย แหมนี่ฝั่งนี้เงียบๆเลย เอ้ยยานแม่เราก็มีแล้วนี่ว่าทำไมเราแบบไม่กดเลยนะ หายตัวดิ <laughs> แหมมันเนียนอยู่ฝั่งนี้ตัวเดียวเหรอ เฮ้ยอีเทอร์จัดการมัน นั่นโอ้โหดูดิ เรียบร้อยไปครับ นี่ Executioner Executioner โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว ร่วงเลยเหรอ โอเคเราต้องไปฝั่งนู้นแล้วกันนะ ฝั่งนู้นมีใครไหมเนี่ย ไอ้ฝั่งนี้มีใครมาแล้ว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  ตัวอะไรเอ่ย อะมีโล่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ้าว เกิดอะไรขึ้นอ่ะมันแฮกเหรอ อะไรกันวะเนี่ยงงว่ะ 3 2 1มันบินแน่นอนครับเซราฟนะ ว่าหายตัวจ้า <laughs> หายตัวสิจ้า นี่ครับนี่ครับเอ๊ะกระทิงแล้วเหรอไอตัวเมื่อกี้เหรอวะ โดนดิ เฮ้ยเราตายก่อนได้ไงเนี่ยโอ้โห มาครับผมระยะนี้แล้วกันนะ โอเคครับ อ้าวโดนล็อก โอ้โห เรียบร้อยไป <laughs> เอาตัวไหนเด้อ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิมุกิ โอ้โห ฮิวก่อนเลยครับ ว้าว มาเราก็มีเกราะของเราเหมือนกันนะ สดเศษปลา <laughs> เศษปลาแหม จะมาจ่อยิงง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะ โอเคครับผมเรามาตรงนี้ดีกว่าอิมุกิครับ เอ้าบินแล้วว่ะบินแล้วว่ะโอ้ยตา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 ยหลบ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 ล่วงเลย ลงจอดแล้วครับผม ผมว่ามันก็ มันความเร็วมันไม่เหมือนจะ70ป่ะไม่แน่ใจนะแต่ว่าความสามารถของมันครับผมมันสั้นไปอ่ะส่วนตัวผมว่านะสักเนี่ยตอนนี้มัน6วินาทีเว้ย ผมว่าสัก8วิเพิ่มขึ้นมาเป็น8วิ ก็ได้นะหรือไม่ก็ถ้าเกิดไม่8วิ6วิเหมือนเดิมก็ต้องเพิ่มความเร็วให้มันตอนใช้ speed แล้วมันไม่มันช้านะเมื่อเทียบกับโอโรจิครับผมโอโรจิมันมีความว่องไวมากแล้วมี skill ของมันยิงสามารถโค้งมาหาศัตรูได้ไงแต่ skill ของเจ้า Lynx ครับผมมันตรงๆเลย มันไม่สามารถอ้อมโค้งกำแพงหรือว่าเข้าไปหาศัตรูได้อะไรอย่างนี้นะแล้วแบบ2วินาทียิงครั้งหนึ่งอ่ะน้อยไปน้อยไป โอเคเพื่อนๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่า Lynx ใน test เนี้ยมันเป็นอย่างไรบ้างมันเหมาะสมหรือยังที่จะลงใน test ต่อที่จะลงในอัปเดตต่อไปครับผมนะมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและ Lynx ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล